สวัสดีครับ ทดสอบหนังสติ๊กนะครับ ทรงด้ามปืนนะครับเพิ่งเสร็จตัวนี้จะจับกระชับถนัดมือนะครับ จะทดสอบยิงเป้าในระยะ 5 เมตรนะครับ ในกระป๋องนะครับ สักประมาณ 4-5 นัดนะครับ ใจเย็นๆค่อยๆนะครับ ใส่รางจับจัดระเบียบ ลูกที่1นะครับ โอเค พลาดนะครับ ลูกหนึ่งเล็งศูนย์นั่งแท่นนะครับ ตรงมุม มันกินไปทางขวาเราต้องขยับ ทางซ้ายนะครับ โอเค ลูกที่สองค่อยๆนะครับ มีสมาธิมือนิ่งๆนะครับ โอเค ลูกที่สองขยับมาทางด้านซ้ายนะครับ ดีขึ้นนะครับ ลูกที่สาม ใจเย็นๆนิ่งๆนะครับ ถือว่าใช้ได้ ถนัดมือนะครับ โอเคสามก็โดน อีกลูกหนึ่งนะครับ ค่อยๆจัด รางจัดระเบียบมือระเบียบนิ้วองศานะครับใจเย็นๆฝึกสมาธินะครับ การยิงหนังสติ๊ก โอเค ลูกหมดพอดีประมาณนี้ครับ ลูกก็นะครับเป้าฉีกเลย ลูก อยู่ในนี้นะครับโอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ ผลงานหนังสติ๊กนะครับ นี่ทำมือนะครับจากไม้สัก ทรงด้ามปืนนะครับ โอเคแม่นๆฝากไว้ด้วยนะครับพี่ปุ๊บูมเมอแรงขอบคุณครับ